โฟร์ ศกลรัตน์ถ่ายแบบแฟชั่นต้อนรับอายุ 36 ปี ช่วงนี้สวยแซ่บไม่ไหวแล้วตั้งแต่กลายเป็นโสดสำหรับนักแสดงนักร้องสาว ชื่อดังโฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไร ซึ่งถ้าใครได้ติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอก็มักจะได้เห็นอะไรแซ่บๆอยู่ตลอดเลยทีเดียว หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจหวิวหนักมากเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้เธอไปทำอะไรมา หรือว่ามีความรักครั้งใหม่เลยทำให้สาวโฟร์สวยและแซ่บขึ้นขนาดนี้ ล่าสุดวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวโฟร์ที่มีอายุครบ 36 ปี โดยเธอได้โพสต์แฟชั่นเซ็ตอวดความแซ่บลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เปลือยอกถือกระดานวันเกิดถ่ายแบบ พร้อมแคปชั่นระบุสั้นๆว่า 25101986 ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับแห่อวยพรวันเกิดจำนวนมาก ซึ่งโฟร์เริ่มมีชื่อเสียงมาจากการเป็นเน็ตไอดอลและนางแบบโฆษณาโทรทัศน์ให้กับผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ก่อนที่จะได้มาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงรักคนมีเจ้าของให้กับวงไอน้ำของค่ายเพลง RS จากนั้นเธอก็ได้กลายเป็นศิลปินวงโฟร์มด ในตอนนั้นพวกเธอโด่งดังมากๆเลยทีเดียว โฟร์ยังมีผลงานในด้านการแสดงเป็นพิธีกร ผู้จัดรายการดนตรี และเป็นนางแบบอีกด้วย สวยเก่งครบเครื่อง